เคยไหม ฝันไป ว่าวันหนึ่ง ลืมตาตื่นขึ้นมาแล้วพบว่าโลกกลายเป็นสีขาว เมื่อก้าวเท้าออกไปสัมผัสอากาศ ก็มีแต่ความหนาวเย็นอยู่รอบตัว เคยมีคนบอกเอาไว้ว่าอีกสิบปี หิมะจะตกในประเทศไทย เป็นเมื่อก่อนคงหัวเราะท้องแข็ง แต่กับโลกแบบทุกวันนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ สภาพอากาศทุกวันนี้แปรปรวนจนนับฤดูไม่ถูก เราเตรียมตัวออกเดินทางอีกครั้ง ขึ้นเหนือไปที่เกาะซึ่งอยู่ด้านบนสุดในแผนที่ประเทศญี่ปุ่น เพื่อสัมผัสกับผู้คนในโลกที่แผ่นดินเป็นสีขาว บริเวณที่ครั้งหนึ่งกวีผู้ให้กำเนิดบทกวีไฮกุ เคยพรรณนาถึงมันว่าเป็นสุดขอบโลก แผ่นดินที่เคยรกร้าง เต็มไปด้วยหิมะและน้ำแข็ง เส้นทางเพื่อไปสู่ทะเลเหนือ ฮอกไกโดรถไฟคือเส้นเลือดใหญ่ของญี่ปุ่น มันไหลไปทั่วพื้นที่ตลอดความยาวเหนือจรดใต้ มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อความเป็นประเทศญี่ปุ่น เฉพาะรถไฟ เจ อาร์ สายตะวันออก มีรางรถไฟรวมกันยาว เจ็ดพันห้าร้อย กิโลเมตร ให้บริการผู้คนถึงวันละ สิบเจ็ด ล้านคน เราใช้บริการรถไฟความเร็วสูง ชินคันเซ็น พาเราออกจากโตเกียวไปลงที่ชินอาโอโมริสถานีเหนือสุดบนเกาะฮอนชู ที่ เจ อาร์ ตะวันออกมีรถด่วนให้บริการ ก่อนที่จะต่อรถมุดลงอุโมงค์ใต้ทะเลที่เชื่อมระหว่างเกาะฮอนชูกับฮอกไกโด เพื่อไปเริ่มต้นการเดินทางอีกครั้งที่เมืองท่าสำคัญทางตอนเหนือ ฮาโกดาเตะ ฮาโกดาเตะในหน้าหนาว กลายเป็นเมืองสัมผัสยาก เพราะอากาศเลวร้ายจริงสมคำร่ำลือ ชาวเมืองร้อนชื้นอย่างเราโดนรับน้องด้วยพายุหิมะแบบย่อมๆมันมามาไปไปราวกับจะล้อเล่นกับเราอยู่ตลอดทั้งวัน แต่นั่นทำให้ได้เห็นสภาพผู้คนว่าเขาอยู่กันอย่างไร มันง่ายมาก พายุมาก็หลบ พอมันหยุดก็ว่ากันต่อ เหมือนฝนตกบ้านเราไม่มีผิด ต่างกันแค่ว่า อุณหภูมิที่นี่ลบเจ็ดองศาเซลเซียส อีกนิดเดียวก็แช่ไอศครีมได้ละ ฮาโกดาเตะในปัจจุบันเป็นเมืองท่าและเมืองท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อเรื่องตลาดอาหารทะเลสดๆ แต่ประวัติศาสตร์เมื่อร้อยปีก่อนนั้นน่าตื่นเต้นเร้าใจ เกาะ HOKKAIDO เคยถูกประกาศให้เป็นสาธารณรัฐเอโซะ แยกตัวออกจากญี่ปุ่นโดยกองทหารที่ภักดีต่อโชกุนโทกุงาวะ
แดดออกแล้ว
อากาศยังคงน่าเวียนหัวสำหรับผู้มาใหม่ แดดออกไม่ถึงยี่สิบนาทีพายุก็กลับมา แต่เด็กๆที่นี่ วิ่งเข้าออกตามฤดูกาลระหว่างวันได้อย่างคล่องแคล่ว โชกุนโตกุงาวะโยชิโนบุ คือโชกุนคนสุดท้ายในประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่น หลังจากเขาขึ้นสืบทอดตำแหน่งโชกุนได้ไม่ถึงปี ความพยายามของไดเมียวหรือบรรดาเจ้าเมืองหลายๆแห่งซึ่งคิดฟื้นฟูพระราชอำนาจคืนให้สมเด็จพระจักรพรรดิและล้มล้างอำนาจของระบบโชกุนที่มีมานานก็เริ่มเข้มข้นขึ้นและปะทุเป็นสงครามกลางเมืองหลายสมรภูมิ จนที่สุดสงครามจบลงที่นี่ ฮาโกดาเตะ สมรภูมิสุดท้ายเกิดขึ้นที่ป้อมโกเรียวคะกุ ป้อมดาวห้าแฉก ร้อยกว่าปีที่แล้วมันคงเป็นภาพยิ่งใหญ่ชวนขนลุก พายุกับแสงแดดยังคงสลับกันทำหน้าที่ เห็นได้ชัดว่าผู้คนที่นี่คุ้นชินกับความเปลี่ยนแปลง ที่เรียกได้อย่างเต็มปากว่าตลอดเวลา หลายคนอาจคุ้นหูกับชื่อชินเซ็งงุมิ หน่วยตำรวจพิเศษที่ถูกจัดตั้งปลายสมัยรัฐบาลโชกุนโทกุงาวะ คอยทำหน้าที่สอดส่องและกำจัดกลุ่มคนที่เป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองของโชกุน สมาชิกคือบรรดาโรนินซามูไรไร้สังกัด ออกปฏิบัติการจนเป็นกองกำลังเลื่องชื่อทั้งในโลกจริงและในโลกการ์ตูน ชินเซ็งงุมิปรากฏเรื่องราวอยู่ในภาพยนตร์หลายเรื่องทั้งในมุมของพระเอกและผู้ร้าย ไม่ว่าจะมองอย่างไร วีรกรรมและจิตวิญญาณของซามูไรขนาดแท้ก็ยังคงถูกยกย่องผ่านรองหัวหน้ากลุ่มชินเซ็งงุมิเจ้าของสมญารองหัวหน้าปีศาจ ฮิจิคาตะโทชิโซะ เขาพลีชีพในสงครามครั้งสุดท้ายที่ป้อมโกเรียวคะกุ โดยเหตุผลที่หลายคน ไม่มีทางเข้าใจ ถ้านั่งรถไฟ เจ อาร์ HOKKAIDO จากฮาโกดาเตะต่อขึ้นไปอีกราวสามชั่วโมงเศษ จะถึงเมืองหลวงของเกาะเหนือ เมืองใหญ่อันดับหนึ่งและมีชื่อเสียงที่สุดบนเกาะฮอกไกโด ที่นี่คือซัปโปโร ซัปโปโร เป็นภาษาพื้นเมืองของชนเผ่าไอนุ ชนพื้นเมืองเดิมของฮอกไกโด ไอนุอยู่กับความหนาวเย็นและสภาพแวดล้อมรุนแรงมาเนิ่นนาน สร้างวัฒนธรรมของตนเองเอาไว้มากมาย น่าเสียดายที่ไม่อาจต้านทานคลื่นคนจากทางใต้ที่ซัดเซาะเอาวิญญาณเหล่านั้นหลุดลอยหายไปในกาลเวลา ซัปโปโรเพิ่งถูกพัฒนาให้เป็นเมืองใหญ่เมื่อกว่าร้อยปีที่ผ่านมา พื้นที่สีขาวถูกแทนที่ด้วยอาคารบ้านเรือน ผู้คนที่อพยพมาอยู่ที่นี่ก็ปรับตัวเก่งไม่แพ้ชนพื้นเมือง ไม่นานทุกคนก็คุ้นชินและสร้างเมืองในแบบของตนขึ้นมาได้ใหญ่โตสวยงาม หน้าร้อนคนที่นี่เที่ยวทุ่งดอกไม้ เที่ยวอุทยาน หน้าหนาวพวกเขาก็หาอะไรทำกันได้สนุกสนุก ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ซัปโปโรกับสมาคมส่งเสริมการท่องเที่ยวเกณฑ์เด็กๆมัธยมปลายในเมืองมาช่วยกันปั้นรูปปั้นหิมะขึ้นมาหกชิ้นเพื่อจัดงานเทศกาลหิมะครั้งแรก ผ่านมา หกสิบสอง ปีมันกลายมาเป็นเทศกาลแห่งความสนุกท่ามกลางความหนาวเย็นที่ผู้คนมากมายจากทั่วโลกอยากมาเดินเล่นสัมผัสบรรยากาศสักครั้ง สถิติในปีที่แล้วมีผู้เข้าร่วมชมงาน สองล้านสี่แสนหนึ่งหมื่น คน การท่องเที่ยวของไทยก็ส่งทีมเข้าแข่งขันแกะสลักน้ำแข็งที่นี่ทุกปี และทีมจากประเทศไทยก็เคยเป็นเจ้าของแชมป์หลายสมัย
อ่ากฤษณะวงศ์เทศครับ
ค่ะ
ครับผมกุศลบุญกอบส่งเสริมครับ
ค่ะ
อำนวยศักดิ์ศรีสุขครับ
ค่ะ
ปกติพวกผมทำงานโรงแรมมันอยู่แล้วไงครับ อ่าก็คือแกะน้ำแข็งกันอยู่แล้วจริงๆทักษะการทำงานการอะไรมันก็ไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่
อ๋อ อืม
ก็คือเราก็มาเรียนรู้จากอ่า วัสดุคือหิมะกับน้ำแข็งเนี่ยความแตกต่างมันก็มีอยู่บ้างอะไรเงี้ยฮะ
อืมเช่นยังไงคะความแตกต่าง
อ่าถ้าถ้าเป็นหิมะเนี่ยมันจะมีความซุยความร่วนมันจะเหมือนกับเราทำแกะทรายแกะอะไรเงี้ยอ่าแต่ว่าถ้าน้ำแข็งเนี่ยความหนาแน่นมันจะเยอะกว่า
ค่ะ อ๋อ
อ่าและคนละอย่างกัน
แล้วเขาแปลกใจไหมพี่ที่เราแบบว่าประเทศเราร้อนร้อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราแบบชนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะปีแรกๆที่ได้อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็มันมันมันก็มีไอ้ผู้ชมเนี่ยเขาเขาเขาก็แปลกใจเหมือนกัน
แล้วเคล็ดลับของเราคืออะไรอะ
คืออ่าส่วนมากก็จะทำให้มันให้มันเป็นงานประเภทแบบฉีกเขาหน่อยเขาส่วนมากก็จะเป็นตันๆใช่ไหมของเราจะมีทะลุทะลวงอะไรเงี้ย
อ๋อ
丁目、
ปีนี้คอนเซปต์ของเราคืออะไรคะเรื่องนี้
じゅういち丁目の
อ่าต้องถามหัวหน้าทีมครับ
南側に設置されております。
อืม
พี่หัวหน้าทีมอธิบายหนูหน่อย
ปีนี้เป็นอ่ามโนราเป็น
また、会場内を市民ボランティアが巡回して、
สืบสานตำนานมโนรา เพราะว่ามันเป็นมโนรายุคเก่าแก่ที่ว่า
会場案内や写真撮影のお手伝いを行っております。
เป็นมโนราตัวอ่อน คนอาจจะลืมเลือนกันไปแล้วก็เลยหา
どうぞお気軽に
หาเป็นว่า ผู้ใหญ่
声をおかけください。
กำลังสอนเด็ก รุ่นใหม่ให้หัด
大通公園周辺は
รำมโนรา
駐停車喫煙所は
คาดหวังว่านะ
西に丁目、
ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะมีรางวัลไปฝากประมาณอย่างนั้นครับ <laughs>
さん丁目、よん丁目。
ปีนี้พี่ปีนี้พี่ว่าใครสวยคะ
ปีนี้ที่ผมชอบนะ
ค่ะ
ผมผมชอบไอ้กล่องเนี่ย
อ๋อมันมันทำไมถึงชอบแบบพี่มันยากมันง่าย
อ่ามัน มันงานแอปแตกอะครับ
อ๋อ
ที่ว่าเออ
ซึ่งเราเราจะไม่ทำแบบนี้เลยใช่ไหมพี่ไม่ใช่ทางเราหรือว่า
คือ ไม่เราเราเราทำได้แต่ว่าอืมทางส่วนมากทางการท่องเที่ยวเขาต้องการให้เรามามาให้
ไทย
ออกแบบเอกลักษณ์แบบไทยๆมากกว่า
ๆอืม
หน้าหนาวแถวนี้กลางวันดูแสนสั้น ราวๆ สิบเจ็ดนาฬิกาพระอาทิตย์ก็บอกลาเราไปแล้ว แต่ถึงมืดก็ใช่จะไร้ซึ่งความงาม ถนนหลายสายประดับดวงไฟเล็กใหญ่ตามใจชอบ ไม่ใช่เพื่อขับไล่ความมืดแต่เพื่อตกแต่งให้ค่ำคืนสวยงาม ไม่มีใครยอมให้หนึ่งวันจบลงง่ายๆ แต่เรายอม เพราะถึงเมืองจะสวยและบรรยากาศสนุกสนาน แต่ชาวบ้านแถบเส้นศูนย์สูตรอย่างเราชักเริ่มท้อ ร่างกายเหมือนจะทนไหวแต่ใจสิอยากหนีความเย็นไปหาฮีเตอร์อุ่นๆในห้อง จบวันนี้ลงตรงความเย็นแถวๆลบสิบองศา วันนี้เรามีโปรแกรมจะขยับขึ้นเหนือไปอีกหน่อย จองตั๋วรถไฟไว้ตอนบ่าย ยังมีเวลาเหลือเฟือสำหรับบอกลาซัปโปโร
Hello, nice to meet you.
Thailand. Congratulations. Congratulations to all the three teams. And please return to your
<laughs> เหนือสุดของฮอกไกโดคือทะเลโอคอต ในหน้าหนาวน้ำทะเลที่นี่จะกลายเป็นน้ำแข็ง อะบาชิริ มีชื่อเสียงว่าเป็นเมืองชายทะเลที่มีทะเลแปลก เพราะมีแผ่นน้ำแข็งที่ละลายจากไซบีเรียไหลมาหาฝั่งที่นี่ ชาวเมืองเลยขนน้ำแข็งก้อนใหญ่ๆมาเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ ปรับอุณหภูมิต่ำเพื่อคงสภาพไว้ และก็เปิดโอกาสให้คนเข้าไปเดินเล่นสัมผัสความเย็น พิพิธภัณฑ์แผ่นน้ำแข็งโอคอต เล็กๆ กระทัดรัด มีห้องจัดแสดงอยู่ไม่กี่ห้อง ที่อยากมาให้ถึงเพราะสะดุดใจเอากับสิ่งมีชีวิตเล็กๆชนิดหนึ่ง มันน่าเอ็นดูพอจะกลายมาเป็นการ์ตูนสัญลักษณ์ของพิพิธภัณฑ์ บางคนเรียก Sea Angel แต่จริงๆแล้วมันคือหอย หอยไร้เปลือกคือคำอธิบายความเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ มันอาศัยอยู่ในน้ำที่อุณหภูมิจุดเยือกแข็ง อันที่จริงก็ไม่ได้สนใจข้อมูลทั้งหลายเหล่านี้ ต่างจากการดั้นด้นไปตามที่ต่างๆซึ่งมักจะอยากรู้เรื่องราวของที่นั้นๆด้วย แต่กับเจ้า Sea Angel แปลกดี มาไกลขนาดนี้แค่อยากมายืนดูมันว่ายน้ำ ข้างๆพิพิธภัณฑ์มีรางบ๊อบสเลดกับห่วงยางตั้งคอยท่าอยู่ ไม่มีเด็กๆคอยต่อแถวเหมือนที่ซัปโปโร คราวนี้ถึงทีผู้ใหญ่บ้างล่ะ
เหมือน
渡辺さん帰った？
จะเท่นะ แต่จริงๆแล้ว
わ渡辺さん帰ったみたい。
นั่งห่วงยาง
帰った。
ใช้ได้เลยครับ สไลเดอร์ ลบห้าองศา
ที่ท่าอะบาชิริ มีบริการล่องเรือตัดน้ำแข็งในหน้าหนาว เดือนกุมภาพันธ์มีเรือออกวันละหกเที่ยว บริการแบบนี้มีอีกท่าที่เมืองมนเบสึซึ่งอยู่ไม่ไกล เรือตัดน้ำแข็งจะวิ่งออกไปสู่แผ่นน้ำแข็งในทะเลโอคอตพาเราไปสู่ทัศนียภาพแปลกตาของท้องทะเลสีขาว เห็นในแผ่นพับประชาสัมพันธ์ว่าช่วงพีคสุดน่าจะเป็นกลางเดือนมีนาคมเพราะน้ำแข็งจะหนาและทอดเต็มผืนน้ำ ท่ามกลางความเวิงว้าง เราเห็นภาพเราเหมือนคลิโอเนะ หอยตัวจิ๋วที่แหวกว่ายอยู่ในทะเล ธรรมชาติช่างแสนยิ่งใหญ่ ผ่านมาหลายวันใจเริ่มคุ้นกับความหนาว เราพบว่าร่างกายปรับตัวเร็วกว่าจิตใจเยอะ หวังเป็นอย่างมากว่าเราจะจำเรื่องราวเหล่านี้ได้หากวันหนึ่ง โลกที่เราอยู่จะเปลี่ยนไปเป็นแบบที่เราไม่คุ้นชิน ฮอกไกโดเป็นเกาะที่พิสูจน์การเปลี่ยนจุดด้อยให้เป็นจุดเด่น เราแวะไปที่ไหน ไม่ว่าเมืองเล็กเมืองใหญ่ ต่างหาเหลี่ยมหามุมออกมาชวนคนไปเที่ยวไปเล่นสนุกกับความหนาว ที่เมืองโอตารุ เมืองเล็กๆข้างๆซัปโปโระก็ใช่ ในเมื่อเมืองมันเล็กก็ขายความเล็กซะเลย เล็กๆน่าเดินเล่น มีกิมมิคที่คลองข้างโกดังเก่าๆ เป็นเราจะเลือกมองมุมไหน แทนที่จะปล่อยให้เป็นคลองน้ำเน่าเขาบอกว่ามันเป็นคลองสายคลาสสิก แฝงความโรแมนติกในยามค่ำ แต่เขาจริงจัง ไม่มีใครนั่งรถไฟไปถึงและบ่นสักคำ มีแต่คนบอกว่าอยากกลับไปอีก โอตารุมีถนนเส้นเล็กๆร้านค้าร้านเล็กๆ และของที่ระลึกชิ้นเล็กๆ เราคุยกันเองว่า ถ้าจะต้องมาอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนี้ เราจะอยู่ได้ไหม ที่สุดแล้ว เราคิดว่าเราคงอยู่ได้ ถ้ายอมรับว่ามันเกิดขึ้นจริงๆเราคงอยู่ได้ เหมือนคนที่นี่ พออยู่ได้ก็มองหามุมดีๆเจอ ถึงวันนี้เราเดินทางไปหลายที่ เห็นโลกมาหลายสี จนถึงที่สุดเรามาถึงโลกสีขาว มันขาวซะจนเราตระหนักได้ว่านี่คือของจริง มนุษย์มีสองมือที่ใช้ประดิษฐ์ประดอยได้ทุกอย่าง ไฟ เสื้อผ้า ดนตรี ธนู บ้าน บางที เราก็อยู่กับสิ่งที่เราสร้างมากเกินไป บางที เราก็อยู่ในบ้านนานเกินไป นานจนเราลืมว่า เราอยู่ในโลก โลกที่เรามาแล้วก็จากไป ธรรมชาติสร้างเราไว้แบบนั้น นี่สิของจริง เราแหวกว่ายอยู่ในธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ นี่สิของจริง ธรรมชาติที่เปลี่ยนโลกให้เป็นสีขาวได้ นี่สิของจริง